วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบหกนาที ตามเวลาท้องถิ่นของสมาพันธรัฐสวิส ซึ่งช้ากว่าประเทศไทย ห้า ชั่วโมง ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒน วรขัตติยราชนารี องค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ เสด็จจากโรงแรมที่ประทับ ไปยังคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยเจนีวา นครเจนีวา สมาพันธรัฐสวิส โดยมีนางสาวอุศนาพีรานนท์ เอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรไทย ประจำสหประชาชาติ ณ นครเจนีวา พร้อมด้วยศาสตราจารย์ฟองซัวเบลองเช ผู้แทนอธิการบดี มหาวิทยาลัยเจนีวา ผู้บริหารและคณาจารย์จากมหาวิทยาลัยเจนีวา เฝ้ารับเสด็จ และต่อมาองค์ประธานสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ เสด็จไปยังชั้นหนึ่ง อาคารคณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยเจนีวา โอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้คณะผู้บริหารระดับสูงของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ และมหาวิทยาลัยเจนีวาเฝ้าฉายพระรูปด้วย จากนั้นเสด็จไปยังห้องประชุมทรงร่วมรับฟังการบรรยายแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ทางวิชาการ เกี่ยวกับผลความสำเร็จในการวิจัยทางเคมี และเภสัชวิทยาผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ ของมหาวิทยาลัยเจนีวา เพื่อแบ่งปันแนวทางการวิจัย ที่อาศัยเทคโนโลยีที่ทันสมัย มาพัฒนาประสบการณ์และความก้าวหน้าในงานวิจัยผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ ที่มีการพัฒนาด้านการวิจัยเคมีในการแยกและสกัดสารสำคัญที่อยู่ในพืช และสิ่งมีชีวิตอื่นในธรรมชาติ ตลอดจนฤทธิ์ทางยาของสารผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ จนได้สารที่มีฤทธิ์ทางชีวภาพ เช่น สารต้านอนุมูลอิสระ สารต้านแบคทีเรีย และสารที่มีฤทธิ์ยับยั้งเซลล์มะเร็ง โดยมุ่งหวังเพื่อใช้เป็นยาในทางการแพทย์ต่อไปในอนาคต ซึ่งมหาวิทยาลัยเจนีวา มีคณะเภสัชศาสตร์ที่เป็นเลิศในด้านการวิจัย สาขาวิทยาศาสตร์ธรรมชาติ และเชี่ยวชาญการศึกษาค้นคว้าสารผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ และสารออกฤทธิ์ทางชีวภาพ โดยมีหน่วยวิจัยสำคัญได้แก่ หน่วยวิจัยผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ ที่มีฤทธิ์ทางชีวภาพ มีศาสตราจารย์ชองลุก วูฟเฟนเดอร์ เป็นหัวหน้าหน่วยวิจัย ซึ่งมุ่งเน้นการศึกษาสารประกอบต่างๆ ด้วยกระบวนการเมตาโบโลมิกส์ ซึ่งใช้เครื่องสกัดสาร แยกสาร เพื่อให้ได้องค์ประกอบต่างๆ และใช้เครื่องมือเพื่อวิเคราะห์โครงสร้างของสารบริสุทธิ์ กระบวนการดังกล่าวนี้จะนำไปสู่การค้นพบสารออกฤทธิ์ทางชีวภาพ เช่นสารต้านจุลชีพ สารต้านมะเร็ง และทราบถึงกลไกการเปลี่ยนแปลงสำคัญต่างๆ ที่เกิดขึ้นในสิ่งมีชีวิต ส่วนงานวิจัยเภสัชเวช มีศาสตราจารย์มูเรียล คูเอนเด เป็นหัวหน้าหน่วยวิจัย มุ่งเน้นการค้นหาและศึกษาสารธรรมชาติ ที่มีฤทธิ์ต้านมะเร็งและปรสิต ปัจจุบัน คณะเภสัชศาสตร์ มหาวิทยาลัยเจนีวา มีความร่วมมือด้านการวิจัยกับสถาบันการศึกษา และภาคอุตสาหกรรมที่มีชื่อเสียงเป็นจำนวนมาก โดยผลงานวิจัยทางด้านเคมีผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ นำไปสู่การค้นพบสารสำคัญ ที่มีความเป็นไปได้ในการพัฒนาเป็นยาใช้ในทางการแพทย์ในอนาคต ซึ่งการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยเจนีวา สอดคล้องกับพระปณิธานของศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒน วรขัตติยราชนารี ในการนำวิทยาศาสตร์มาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน ตามหลักสุขภาพหนึ่งเดียว หรือ One Health ที่เชื่อมโยงระบบสาธารณสุขของมนุษย์ สัตว์ และสิ่งแวดล้อมเข้าด้วยกัน ทั้งนี้ทรงเป็นนักวิจัยที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านเคมี และทรงเล็งเห็นถึงการวิจัยด้านผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ จะสามารถนำไปสู่การค้นพบตัวยาใหม่ ที่มีประโยชน์ต่อมนุษย์ ผ่านการขับเคลื่อนการดำเนินงานของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ หรือ ซี อาร์ ไอ ที่มุ่งเน้นการวิจัยขั้นสูงด้วยมาตรฐานสากล ซึ่งองค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ ยกย่องและแต่งตั้งให้เป็นศูนย์ความร่วมมือองค์การอนามัยโลก ด้านการพัฒนาศักยภาพของประเทศด้านบุคลากร และงานวิจัยวิทยาศาสตร์อนามัยสิ่งแวดล้อม และพิษวิทยาทางวิชาการด้านอนามัยสิ่งแวดล้อม และพิษวิทยา ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เป็นต้นมา สำหรับการวิจัยผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ ในห้องปฏิบัติการผลิตภัณฑ์ธรรมชาติของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒน วรขัตติยราชนารี ทรงเป็นผู้อำนวยการห้องปฏิบัติการวิจัย ทรงมีบทบาทสำคัญในการศึกษาสารผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ เพื่อประโยชน์ทางการแพทย์และทางเภสัชกรรม มุ่งเน้นการผสมผสานภูมิปัญญาไทยกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ ด้วยการศึกษาสารสำคัญที่มีฤทธิ์ทางชีวภาพที่แยกได้จากพืช โดยนักวิจัยในสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ได้ทำการศึกษาสารสำคัญจากต้นหลงไหล ปลู มะนาวปี๊ด เถาสยาม ดีปลากั้ง น้ำเต้าน้อย รวมถึงพืชชนิดอื่น โดยพบว่าสารสำคัญที่แยกได้มีฤทธิ์ทางชีวภาพ ในการยับยั้งเซลล์มะเร็งชนิดต่างๆที่สำคัญ รวมถึงพบว่าสารบางตัวมีฤทธิ์ยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรีย เชื้อรา นอกจากนี้ เมื่อทำการแยกสารต่างๆ ที่ได้จากธรรมชาติแล้ว ยังนำสารเหล่านี้มาทำการปรับปรุงโครงสร้าง โดยใช้กระบวนการทางเคมีสังเคราะห์ เพื่อทำการศึกษาความสัมพันธ์ด้านโครงสร้างของสารประกอบที่เกี่ยวข้องกับการออกฤทธิ์ทางชีวภาพของสารเหล่านั้น รวมถึงการใช้คอมพิวเตอร์ในทางเคมี เข้ามาร่วมประมวลผลเพื่อศึกษาในระดับโมเลกุลในการออกฤทธิ์ของสารกับเอนไซม์สำคัญ ซึ่งจะสามารถนำไปพัฒนาสู่โครงสร้างที่เหมาะสมในการออกฤทธิ์ทางชีวภาพได้ดีขึ้น ดังจะเห็นได้ว่ากระบวนการวิจัยผลิตภัณฑ์ธรรมชาติของสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์นั้น ส่งผลให้เกิดความก้าวหน้าในวงการวิทยาศาสตร์ไทย อันเป็นประโยชน์ต่อทางการแพทย์ และเกิดการพัฒนายาจากธรรมชาติที่มีประสิทธิภาพสูง ปลอดภัยได้มาตรฐานตามขีดความสามารถในฐานะองค์กรที่มีบทบาทสำคัญระดับชาติ ซึ่งจะมีส่วนสำคัญในการผลักดันผลงานวิจัยสู่นานาชาติมากยิ่งขึ้น ทั้งนี้การบรรยายองค์ความรู้ทางวิชาการ ด้านการวิจัยผลิตภัณฑ์ธรรมชาติของมหาวิทยาลัยเจนีวา ถือเป็นรากฐานสำคัญที่จะทำให้เกิดความก้าวหน้าไปอีกขั้นในวงการวิทยาศาสตร์ไทย ที่จะเปิดโอกาสในการสร้างความร่วมมือระหว่างบุคลากรนักวิจัย และการพัฒนาการเรียนการสอนระดับปริญญาโทและปริญญาเอกของทั้งสองสถาบัน เพื่อสร้างสรรค์ผลงานวิจัยผลิตภัณฑ์ธรรมชาติขั้นสูง เกิดประโยชน์ต่อประชาชนและมนุษยชาติอย่างยั่งยืน โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากนครเจนีวา สมาพันธรัฐสวิส